สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับวันนี้ลุงชวนจะพามาเบิ่งหน่อไม้นะครับหน่อไม้ซางหม่น มัน ออกเยอะมากนะครับ แล้วก็พัฒนาการของหน่อไม้ซางหม่นนี่ใหญ่นะครับ ดกนะครับ บ่มีคำติว่าพี่น้องมาเบิ่งไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง พี่น้อง FC ไผ่ซางหม่นที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ลุงชวนจะพามาเบิ่งความโดดเด่นของไผ่ซางหม่นนะครับ อายุ2ปีเต็มนะครับ ครบ2ปีวัง พฤษภานะครับ นี่คือดกอุบาทพี่น้องหนอ มันได้น้ำฝนพี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนี่เด้อพี่น้องอ้อมต้นเลยครับ แต่ว่าลักษณะเด่นของมันนะครับ คือ ลูกของต้นนี้นะครับ สังเกตได้ชัดเจนเลยครับ มันขยายโตเกือบเท่าโตของแม่มันนะครับ นี่คือข้อเสน่ห์ของไผ่ซางหม่นนะครับ ผู้ใดได้ไปปลูกไว้ในสวนนี่ มันเป็นอย่างที่ประทับใจนะครับ เดี๋ยวผมเชิญที่พาไปเบิ้งหลายๆกอนะครับเมื่อนี้ กำลังแตกสาบลาบเลยพี่น้อง พี่น้องมังกรนี่ครับตุปุตุปิเต็มนะครับ ประมาณ7-8 นอนะครับ ซึ่งลุงชวนจงแมนไว้4แม่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ใหญ่กว่าแม่อยู่แล้วนะครับ แต่เบื้องกอนี่ครับโอ้ย อย่าง ออกมามีตัวน้อยใหญ่พี่น้อง นี่ก็อีกกอหนึ่งพี่น้องที่ ให้ลูก ใหญ่ชัดเจนนะครับใหญ่กว่าแม่นะครับ ปีนี้เป็นปีที่3นี่ปลูกได้กิ่งตอนนะครับ ลุงชวนที่พายางในเบิ้งเรียกครับเบิ้งกอนี่ครับพี่น้อง อันยาวแล้วก็ยาวนะครับ อันกำลังออกก็มีนะครับ ตุปูตุปีเต็มเลย เห็นไหมครับพี่น้อง นอกับแม่นี่ต่างกันชัดเจนมากนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งทั้งพุ่นนะครับพุ่น สากลากมีแต่นอไม้เนาะครับ มีแต่นอไม้ทั้งหมดนะครับ เบิ้งพี่น้องนี่ อันนี้ถือว่าบ่งามนะครับ ปีที่แล้วดินนั้นบ่ทันได้ แบบบ่ทันได้อยู่โตมาเลยนะครับ ดินขุดจากสระขึ้นมาใหม่นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ ลูกมันสีใหญ่นะครับ พูนมีแต่นอพี่น้อง ครับไผ่ซางหม่นสวนลุงชวนนะครับก็ที่ประมาณนี้นะครับกับตอนนี้กำลังออกนอเต็มเลยนะครับ ผู้ใดอยากได้ไปปลูกสวนก็ติดต่อนะครับ ปีนี้ลุงชวน สิทดลองตอนเบิ้งนะครับ เพราะว่า มัน2ปีแล้วคือสิตอนกิ่งได้นะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับลุงชวนตัดยอดไว้แล้วนะครับ ต้นนี้ลุงชวนตัดยอดไว้แล้วเพราะหยังเพราะว่ามันออกมาริมนอกนะครับ ต้นที่ออกมาริมนอกนี่ลุงชวนพยายามที่สกัดดาวรุ่งไว้นะครับบ่ให้เขาออกมาจะให้เขาออกไปฟังทางนี้นะครับ เพื่อที่รักษา ความกว้างของทางไว้ พี่น้องเบื้องต้นนี้ครับ เห็นปะ ออกมานี่บ่ต้องห่วงเลยครับนอแต่ละนอนะครับ เบื้องต้นที่มันบ่งามพี่น้องเบื้องต้นที่มันบ่งามแล้วเบื้องนอมันออกปีนี้นะครับ ขยายโต ปีหน้านี่ก็จะได้ซ้ำที่ ทายผ่านมาแล้วนะครับ ปีหน้า ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปสะออนหน่อไม้หลายนะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งที่สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ความก้าวหน้าของสวนลุงชวนนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ที่ได้ลงมือเฮ็ดลงมือทำนะครับ ก็เริ่มเป็นรูปร่าง เห็นรูปธรรมขึ้นมาหลายแล้วนะครับ ลุงชวนก็พยายามนะครับ มาอยู่สวนมาให้เวลากับสวนนะครับ มาตบมาแต่งนะครับ นี่ก็มาสูบน้ำขึ้นให้มันเพื่อจะได้ให้สระนู้นนี่มันสูงนะครับ ให้มันเต็ม ให้มันเต็ม เพราะว่าไผ่จะได้กินนะครับ พี่น้องเบิ่งกอนี่พี่น้อง ปาด ตุปูตุปินะครับ พี่น้องเบิ่งหน่อนี่เด้อ โอ้ เบิดคำสิบรรยายพี่น้อง ใหญ่งามครับ กอนี่คือกอมุมนะครับ อยู่นอกหมู่ก็จะดกเป็นพิเศษนะครับ อยู่นอกหมู่นะครับ ตอนนี้อุโมงค์ไผ่ลุงชวนเย็น กลางเว็นนี่บ่ถืกแดดเลยครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ เชิญมาชิมอินทผลัมกันมาพักผ่อนนะครับ ครับ ลุงชวนก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับพี่น้องนะครับ ผู้ที่มีเวลาพอย่างชมนกชมไม้นะครับ สูดโอโซนบรรยากาศเย็นๆนะครับ ริมสระในอุโมงค์ไผ่ แล้วก็บางเทื่อก็รถไฟก็แล่นมาให้เฮาได้ชมเชยนะครับ ขบวนใหญ่แน่น้อยแน่นะครับ ปีนี้รถไฟก็แล่นดุ เพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มดี ครับ สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับ สำหรับอินทผลัมก็คงสิออกประมาณ 25 กรกฎาคม แล้วก็สิงหาทั้งเดือนนะครับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สบายดี สวัสดี สุผู้สุคน สวัสดีครับ